ดีนะคะ สวัสดีนะคะ องค์กรในบริษัทน่ากลัวใช่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าทุกคนต้องถีบตัวเอง เพื่ออยากอยู่รอดนะคะ ไม่เน้นนำเสนองานนะคะ เน้นเสนอหน้าเสนอตาค่ะ <laughs> ไม่เน้นเสนองานนะคะ แต่เน้นเสนอหน้าเสนอตาค่ะ เออ เลิศ เสนอหน้าเสนอตาให้เจ้านายเห็น วิ่งกันให้พึบพับพึบพับไปหมด เวลาเจ้านายมาที่ทำงาน โอ้โห คนนู้นก็อยากเสนอหน้า คนนี้ก็อยากเสนอหน้า เขาให้มึงเสนองาน มึงไม่เสนอ เสนองานไม่เป็น แต่เสนอหน้าเสนอตานี่ขยันนะ ปกติ <laughs> ใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติเหรอ โอเค มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ชีวิตมนุษย์ เถียงไม่ออกเลยค่ะ อ่ะ ปีใหม่แล้วก็พักกายพักใจกันนะคะทุกคน ปีใหม่แล้วก็สดชื่นสดใส พักผ่อน กลับบ้านดีสุดนะคะ ใครที่มีบ้านให้กลับก็กลับบ้านเถอะค่ะ ปีใหม่กลับไปอยู่บ้านใช้ชีวิต slow life สัก 4-5 วันนะคะ กลับไปมีวิถีชีวิตแบบที่เราเคยจากมา กลับไปมีวิถีชีวิตแบบที่เราเคยจากมา ไปมีวิถีชีวิต slow life อยู่บ้านลองกลับไปทำข้าว ลองกลับไปหุงข้าวทำอาหาร ให้พ่อให้แม่ถ้าใครยังมีพ่อมีแม่อยู่นะคะ ให้พ่อให้แม่กิน ให้ลูกให้หลานกิน ไม่ต้องทำอะไรเยอะกลับไปเก็บกวาดบ้านช่องแค่นี้ก็มีความสุขละนะชีวิตคนเรา เดินไปไกลแค่ไหนก็ต้องกลับไปที่เดิม เรามาจากตรงไหนเราก็ต้องกลับไปตรงนั้นนะคะ มันคือวิถีชีวิต ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณนะคะ 1,500 คนนะคะ จริงค่ะ ลูกกำลังจะมา กลับไปนั่งกินข้าวกับครอบครัวเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดแล้ว ได้อยู่กับคนที่เรารักนะคะ ได้อยู่กับครอบครัว มันคือที่สุดของที่สุด ดีใจที่ได้ติดตามพี่ โอเค สวัสดีค่ะคุณแพรรี่ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ กินข้าวกับปลาแพรรี่คือที่สุด มาแล้วเศร้าเลย ไม่ได้กลับทำงาน เอ้า ทำไมอ่ะ แลกเวรแลกอะไรไม่ได้เหรอคะ หรือว่า ตัวคนเดียวค่ะ ตุยไปสวรรค์กันหมดแล้ว ตัวคนเดียวก็ใช้ชีวิตคนเดียวค่ะพี่อย่าไปอะไรนะ แต่ตัวคนเดียวก็ทุกคนก็มีเวลาเป็นของตัวเอง พระอาจารย์อะไรอะ เสื้อน่ารักอะเสื้อหมีเสื้อหมี ขอจอขอใจด้วยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยมันจะได้เปิดการมองเห็น มันจะได้ช่วยเปิดการมองเห็นเวลาไลฟ์เวลาอะไรเงี้ยมันจะได้แจ้งเตือนมันจะได้ขึ้นฟีด <coughs> โอ้ย สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง นี่สักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่งนะคะนี่สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนี่ ติดตามช่อง3แล้วค่ะ นี่สักนิดหนึ่ง จัดหน้าม้านิดนึง จัดหน้าม้าหน้าใจนิดนึง ไว้ผมเลยผมมันบางมากค่ะมันใช้ไว้ได้ยากมากเลยอ่ะ ผมมันบางเกินไป ผมมันบางเกินไปเอาแค่นี้พอเก๋ๆหน้ามาหน้าใจ หน้ามาหน้าใจ เรื่องเดียวมีคนบอกว่าเรื่องเดียวที่ไม่เห็นด้วยคือเรื่องผู้ชายเชื่อในสมองเธอว่า แยกดีงามคืออะไรหมายความว่าอะไรวะ หมายความว่าอะไรวะ ใช้ชีวิตไปเถอะลองผิดลองถูกมึงอย่าไปอะไรกับชีวิตนักเลย มึงอย่าไปในอะไรในชีวิตนักเลยต่อให้มึงคนดีมึงคิดว่ามึงเป็นคนดีขนาดไหนอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นเกราะป้องกันว่ามึงจะเจอคนไม่ดี นะคะการมีคู่มันก็เหมือนกับการคบหาเรื่องอื่นๆนั่นแหละ มึงดีมึงก็ไม่ได้แปลว่ามึงจะไม่เจอเพื่อนเลว ว่ามึงจะไม่เจอเพื่อนเลว แค่มีสติ แค่นั้นเอง นะมึงจะไปใช้ชีวิตโดยการที่มึงคิดล่วงหน้าได้ไงกูถามมึงหน่อยสิถ้าสมมติมึงจะคบเพื่อนไม่ต้องพูดถึงเรื่องการคบแฟนก็ได้เหมือนการคบเพื่อน คบคนรู้จักทั่วไปอย่างเงี้ยมึงจะคบใครแล้วมึงก็ไปตั้งข้อระแวงเขาไว้ก่อนเลยอย่างงี้ว่าอีนี่คบกูต้องผลประโยชน์แน่นอนอย่างเงี้ยเลยแล้วมึงจะอยู่กับใครล่ะชีวิตมึงก็ต้องอยู่คนเดียวไปเลย ถ้ามึงเป็นคนแบบ แพนิคขนาดนั้นมึงก็ต้องอยู่คนเดียวไปเลยถ้ามึงกลัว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 โดนหลอกกลัว กลัวไม่สมหวังกลัวผิดหวังมึงก็ต้องอยู่คนเดียวในโลกถ้ามึงจะใช้ชีวิตแบบ save ชีวิตมึงที่สุดไม่ต้องกลัวใครโดนหลอกไม่ต้องกลัวใครมาแสวงหาผลประโยชน์ไม่ต้องกลัวผิดหวังไม่ต้องกลัวช้ำใจมึงก็อยู่คนเดียวขังตัวเองอยู่ในบ้านไปเลยแต่กูไม่เป็นแบบนั้น กูเป็นคน enjoy กับการใช้ชีวิตกูมีความสุขกูใช้ชีวิตไปด้วยกูเรียนรู้ไปด้วยผิดถูกกูแยกแยะได้ ดีก็คบหาต่อไม่ดีก็พักพอจบเลิกก็แค่นี้เองมันไม่ได้อะไรมากมายเลย มันไม่ได้อะไรมากมายเลยนะทำไมต้องไปดูแบบ ต้องไปแบบ กดดันกับตัวเองขนาดนั้นนะชีวิต <laughs> ทำไมอ่ะไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจหลักคิดนะแต่ดิฉันน่ะมองแบบนี้ อ่ะมีแฟนมันก็เหมือนกับมีเพื่อนนั่นแหละมันก็ไม่ได้ต่างกันนะมึงคบหาคนนะ ดีมึงก็คบนานๆไม่ดีมึงก็ถอยมึงก็มีแค่นี้ ถ้ามึงกลัวว่ามึงคบใครแล้วมึงจะโดนหลอกมึงอยู่คนเดียวไปเลยชีวิตมึงอ่ะไม่ต้องไปหาใครจบ มึงก็ไม่ต้องอยู่กับใครมึงอยู่คนเดียวไปดิ มึงก็ได้มึงก็แล้วแต่คนแต่ดิฉันไม่คิดแบบนั้นไง ดิฉันรู้สึกว่า ชีวิตมันก็คือการเรียนรู้มันก็คือประสบการณ์นั่นแหละ นะ ไม่เรียนรู้มันจะไปมีประสบการณ์ได้ไง ไม่เรียนรู้มันจะไปมีประสบการณ์ได้ไง ประสบการณ์มันจะมาจากไหน ถ้าเราไม่เรียนรู้มันจะไปมีประสบการณ์ได้ไงเราจะมีประสบการณ์ในชีวิตจากอะไรถ้าเราไม่ได้มาจากการที่เราเจอด้วยตัวเราโดยตรง ไม่อยากรู้ว่าเราจะสามารถมีประสบการณ์ได้ยังไง ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเองโดยตรง คนอื่นบอกเป็นร้อยคนก็ไม่เท่ากับเราเจอด้วยตัวเราคนเดียว ใช่ไหมดิฉันพูดถูกไหมฉะนั้นอะไรใดๆก็ตามแต่ <coughs> มันอยู่ที่ตัวเรา เจอปัญหาแล้วแก้ไขยังไง เวลาเจอปัญหาแล้วเราแก้ไขยังไงเจอปัญหาแล้วเราจัดการมันยังไงเอาตัวรอดยังไงแค่นี้มันอยู่แค่ตรงนี้ว่า เวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ดีที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเวลาเราเจอกับเรื่องร้ายๆที่เราไม่คาดคิดแล้วมันเกิดขึ้น เราจัดการมันยังไง มันอยู่แค่ตรงนี้เอง เราเอาตัวรอดยังไงนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ ว่าจัดการยังไงเอาตัวรอดยังไง มันวัดกันที่ตรงนี้นะคนว่าเจ๋งไม่เจ๋งนะมันไม่ได้วัดแค่ว่าโอ้โหชีวิตไม่เคยโดนใครหลอกเลยชีวิตสมหวังมาก ชีวิตไม่เคยโดนหลอกค่ะชีวิตมีแต่ประสบความสำเร็จคบผู้ชาย10คนดีเลิศ10คนเลย ตอนนี้มีผัวอยู่10กว่าคนเพราะว่าไม่เคยเลิกกับใครเลย มีแต่คนรักจริงรักแท้ไปหมดเลยประสบความสำเร็จสมหวังทุกอย่างมันมีเหรอชีวิตใคร มันมีเหรอชีวิตใครแบบนี้ บนโลกใบนี้ไม่เคยเจอกับอะไรที่เป็นการ ผิดหวังโดนหลอก มีเหรอถามหน่อยสิมีมันเหรอคะชีวิตใคร ไม่มีหรอก ไม่มี มันเป็นเรื่องปกติ ทานเฉาก๊วยหนึบ ซื้อมาหลายวันแล้วมันอยู่ในตู้เย็น อร่อย ไม่อยากไปหยอง ไม่หยองอะค่ะหยองทำไมไม่หยองหรอก หยองทำไมไม่หยอง หยองทำไม ไม่หยอง ไม่มีเหตุผลที่จะหยอง <laughs> ชีวิตยังสุขสบายดี ยังกินข้าวแซ่บอยู่ เดี๋ยว5 โมงจะเดินไปเที่ยวนั่งไลฟ์ก่อน ไม่มีค่ะเรายังแต่งงาน2 ครั้งเลยก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ การที่มึงคิดว่ามึงแข็งแรงไม่ได้แปลว่ามึงจะไม่เจ็บป่วยนะคะ การที่มึงคิดว่ามึงตัวมึงแข็งแรงไม่ได้แปลว่ามึงจะไม่เจ็บป่วยนะคะ การที่มึงคิดว่ามึงสุขภาพดีไม่ได้แปลว่ามึงจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ต่อให้มึงเคยฉีดวัคซีนมามึงก็สามารถป่วยได้ค่ะ นะคะ ชีวิตคนเราเอาอะไรเยอะ ขอให้มีสติเยอะๆก็พอแล้ว ขอแค่เวลาเราเจออะไรเราเอาตัวรอดได้เรามีสติเราเอาตัวรอดได้ เราเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้แค่นี้ก็พอแล้วมันอยู่แค่ตรงนี้เลย อยู่แค่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่แค่ตรงนี้เลย ชีวิตคนเนี่ย แต่ถ้าใครเป็นโรคแพนิคขนาดนั้นหวาดกลัวอะไรไปหมดก็อยู่คนเดียวก็ชิวๆ คุณก็อยู่คนเดียวชิวๆไป คุณก็อยู่คนเดียวชิวๆไปคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับอะไร ไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่ต้องลองเปิดใจถ้าคิดว่าเปิดใจทุกครั้งก็เจ็บทุกครั้งเปิดใจทุกครั้งก็โดนหลอกทุกครั้งงั้นไม่เอาและเปลืองตัวเปลืองใจอยู่คนเดียวดีกว่าได้มันแล้วแต่มุมมอง mindset ของคนบางคนรู้สึกว่าการเจ็บซ้ำๆไม่ใช่เรื่องดีการเสียเวลาเริ่มต้นใหม่ มันเปลืองเวลาก็ทำได้ด้วยวิธีการ ตัดใจไปเลยกับเรื่องพวกนี้อยู่คนเดียว introvert อยู่คนเดียวไป ก็ได้ชีวิตใครชีวิตมัน แล้วแต่มุมมองวิธีการคิดแล้วแต่การจัดการปัญหา แต่ถ้าใครจะรู้สึกว่าชิวๆก็ชิวๆแล้วไงได้บทเรียนได้ประสบการณ์ ได้ทั้งความสุขความทุกข์ปะปนค่าเข้ากันไป แล้วก็ไม่เข็ดไม่หลาบ พร้อมเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาเหมือนอย่างดิฉัน เหมือนแบบที่ดิฉันคิดดิฉันก็จอยๆ <laughs> ใช่มันแล้วมันขึ้นอยู่แต่มันขึ้นอยู่กับ mindset แล้วก็ ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน ซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูก สำหรับดิฉันนะขอแค่ว่าเราเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเราใช้ชีวิตรอดได้ไหมแค่นั้น มันคือรสชาติของชีวิต ดินไม่ได้ถล่มฟ้าไม่ได้ทลายซะหน่อย ใช่ไหมคะดิฉันพูดถูกไหม ดินไม่ได้ถล่ม ฟ้าไม่ได้ทลายซะหน่อย กินข้าวแซ่บ ยังกินเฉาก๊วยแซ่บ <laughs> ยังกินเฉาก๊วยแซ่บอยู่เลย ไม่อะไร ใช่ เสื้อหมีน่ารักมากขอบคุณค่ะ ใช่ปะล่ะ เฉาก๊วยหนึบอร่อยอร่อยค่ะใช้ได้เลยอ่ะ แล้วมันกินง่ายดีมันไม่ต้องมีน้ำมาให้มันเลอะเปื้อน ไม่ต้องมามีน้ำหยดไงประเด็นคือมันไม่ต้องมามีน้ำหยด ชีวิตคือการเดินทาง TikTok มีทั้งหมด3ช่องนู่น ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะชงกาแฟกินยังไม่ได้กินกาแฟเลย กดติดตามกันไว้ พูดคุยกันไป จะปีใหม่แล้วอย่าไปคิดอะไรเยอะ จะปีใหม่อยู่แล้วอย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะให้มันมาก มีทุกบทเรียนในชีวิต มีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีผิดหวัง หัวเราะร้องไห้ คิดมากปวดหัว